ต่อไปนี้เป็นรายการตอบปัญหา บรรดาท่าน ที่ได้ถามปัญหามา ขอได้โปรดความเข้าใจไว้ว่า อาตมภาพก็ไม่ใช่นักแก้ปัญหาที่ เก่งกาจก็มีความสามารถที่จะตอบปัญหาได้ทุกด้านทุกมุม ขอให้ท่านทั้งหลายจงทำความเข้าใจไว้ว่า อยู่ในฐานะที่จะพึงศึกษาธรรมะ หรือปัญหาต่างๆ เพื่อข้อเท็จจริง และเพื่อความรู้จริงเห็นจริงเช่นเดียวกับท่านทั้งหลาย ดังนั้นการตอบปัญหาอาจจะมีผิดพลาดบ้าง แต่สิ่งใดที่ ยังไม่เข้าใจ หรืออาจจะเป็นการตอบโดยการเดาคาดคะเน อาตมาจะไม่ขอตอบ และจะขอฝากโยนคืนไปให้ท่านผู้ถาม ได้โปรดพิจารณาเอาเอง การปฏิบัติ กรรมฐานพระพุทธเจ้ายึดมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นที่ตั้ง นอกจากมหาสติปัฏฐานสูตรแล้วยังมีสูตรอื่นอีกไหม การปฏิบัติกรรมฐานนั้นส่วนใหญ่ก็ยึดมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นหลัก แต่สำหรับสูตรอื่นๆนั่นก็มีเหมือนกัน ในหลักมหาสติปัฏฐานสูตรนั้น วิธีปฏิบัติกรรมฐานมีพร้อมทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สติบัพพะสัมปชัญญะบัพพะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสติสัมปชัญญะให้มีพลังสมบูรณ์ขึ้น ในสูตรอื่นๆซึ่งมีหลักเกณฑ์ที่จะทำให้สติ สัมปชัญญะของผู้ปฏิบัติดีขึ้นนั้น ก็เป็นอุบายที่เป็นหลักของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกัน ในตอนต่อไป การฝึกมโนมยิทธิ เป็นแขนงหนึ่งของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาใด เพราะการฝึก มีการขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ช่วย ให้ได้เห็นเมืองแก้วคือนิพพาน หรือเห็นนรก ก็ได้เห็นจริงๆ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับมโนมยิทธินี่ตามหลักธรรมะท่านก็มี แต่มโนมยิทธิที่ฝึกกันอยู่ในปัจจุบันนี้ จะเป็นมโนมยิทธิที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์หรือไม่นั้น อาตมาไม่ขอวินิจฉัย แต่การกระทำเท่าที่ได้พิสูจน์มาแล้ว สิ่งที่สามารถที่จะทำให้เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ มีอยู่หลายทาง ทางหนึ่งเกิดจากการสะกดจิต แบบพวกที่ ฝรั่งเขาใช้วิชาสะกดจิต คือมีอาการกล่อมให้ผู้ถูกสะกดจิตนั้นมีอาการนอนหลับ ในเมื่อหลับลงไปแล้วก็จะใช้ผู้ที่ถูกสะกดนั้น ไปดูอะไรที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น อันนี้เป็นแบบการสะกดจิตแบบฝรั่งโดยย่อ และสำหรับการบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นภาวนาหัวใจธาตุสี่นมพทะ หรือภาวนาคาถาพระเจ้าเปิดโลก หรือแม้แต่จะภาวนาพุทโธอย่างที่เราภาวนากัน ถ้ามีท่านผู้ใดผู้หนึ่งคอยกล่าวนำ เมื่อจิตของท่านผู้ภาวนานั้นมีอาการสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไป ผู้กล่าวนำนั้นให้คำแนะนำว่าจงไปดูนรกดูสวรรค์ ไปทางโน้นไปทางนี้พบเห็นอะไรแล้วถามเข้าไปให้เขาบอกหนทางไปหรือให้เขาพาไป แล้วจิตของผู้ที่ภาวนานั้นจะไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ อันนี้เข้าใจว่าเป็นอุบายอันหนึ่ง สำหรับผู้ฉลาดในการสอนธรรมะ แต่ได้ทราบว่าท่านผู้นั้นท่านว่าเป็นมโนมยิทธิ แต่เรื่องนี้จะเป็นมโนมยิทธิ ประการใดหรือไม่นั้น อาตมาไม่ขอตัดสิน เป็นแต่เพียงว่าถืออยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะต้องพิจารณากันอีกต่อไป แต่จะด้วยประการใดก็ตามการกระทำทั้งนี้ก็เป็นอุบายสอนคน ให้เกิดมีศีลธรรมอันดีขึ้นมาได้เหมือนกัน เช่นอย่างใครสามารถที่จะทำคนให้ไปดูนรกดูสวรรค์ได้ ซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ ส่วนมาก ก็มีความเห็นว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มี แต่ท่านผู้ใดสามารถที่นำคนให้ไปพิสูจน์ดูนรกดูสวรรค์ จะด้วยกลอุบายวิธีอะไรก็ตาม ก็เข้าใจว่า พอที่จะเป็นแนวทางที่จะโน้มน้าวจิตใจของเขาให้เชื่อในหลักธรรมะ ในข้อที่ว่านรกมีสวรรค์มีได้บ้าง อีกอย่างหนึ่ง คนที่สามารถภาวนาไปดูนรกได้ เมื่อไปเห็นความทุกข์ทรมานในนรก ที่สัตว์กำลังตกนรกอยู่นั้นมีความทุกข์ทรมานเพียงใดแค่ไหน เขาอาจจะไปถามว่าทำบาปกรรมอะไรจึงได้มาตกนรกอย่างนี้ ในเมื่อได้ทราบผลของกรรมแล้วเขาอาจจะไม่กล้าทำกรรมอันเป็นบาปความชั่วขึ้นมาก็ได้ ผู้ที่ไปเห็นสวรรค์ไปติดในสมบัติของสวรรค์หรือความงามของเทวดา แล้วอยากได้สมบัติอันเป็นสวรรค์ ก็อาจจะมาทำบุญกุศลสุนทานยิ่งขึ้นก็ได้ รวมความแล้วว่าเป็นอุบายสอนคนให้เข้าสู่ศีลธรรม แขนงหนึ่งเหมือนกัน <coughs> ส่วนจะเป็นมโนมยิทธิหรือประการใดนั้น ขอฝากท่านผู้ฟังทั้งหลายไว้พิจารณาช่วยกันพิจารณาอีกต่อไป ปัญหาข้อที่สามพระนิพพาน หนึ่งฝ่ายหนึ่งปฏิบัติ ฝ่ายหนึ่ง ว่าปฏิบัติจนสิ้นกิเลสตัณหา ก็จะถึงพระนิพพาน อีกฝ่ายหนึ่ง ทำบุญมากเช่นสร้างโบสถ์ สองสามหลังก็จะได้ไปพระนิพพาน ปัญหาข้อที่หนึ่งนั้น <coughs> ผู้ปฏิบัติจนสิ้นกิเลสตัณหาแล้ว จนกระทั่งจิตถึงซึ่งความบริสุทธิ์สะอาดโดยสิ้นเชิง กิเลสไม่มีเหลือติดอยู่ในใจแม้แต่นิดหนึ่ง อันนี้เป็นผู้ถึงพระนิพพานอย่างแท้จริง ผู้ที่ว่าทำบุญมากๆเช่นสร้างโบสถ์สองสามหลัง จะได้พระนิพพาน อันนี้เป็นเพียงทานะบารมี เพื่อเป็นการสนับสนุนบุญบารมีให้ถึงพระนิพพาน ตามหลักแห่งบารมี10 ทัศ ทั้งสองอย่างนี้เป็นนิพพานของศาสนา ของพุทธศาสนาหรือศาสนาใด ข้อต้นเป็นนิพพานของศาสนาพุทธ ข้อที่สองเป็นแนวทางสร้างหนทางเพื่อให้ไปสู่พระนิพพานในศาสนาพุทธเหมือนกัน แต่การถึงพระนิพพานไม่สำเร็จได้เพราะการสร้างโบสถ์สองสามหลังเท่านั้น <coughs> ต้องสำเร็จด้วยการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา จนสามารถเกิดปหานะละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิละกิเลสน้อยใหญ่ทั้งปวงได้หมดสิ้นไปจากจิตใจจึงจะถึงนิพพาน มีเงินมากทำบุญให้ทานมาก แต่ก็มีกิเลสโลภ โลภะโทสะโมหะมาก จะถึงนิพพานหรืออย่างไร การทำบุญสุนทานแม้จะทำมากๆสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าผู้ทำ ไม่มุ่งที่จะกำจัดกิเลสโลภ กิเลสโลภะโทสะโมหะ เป็นแต่เพียงมุ่งที่จะทำทานให้ได้มากๆก็ยังไม่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพาน การที่จะถึงพระนิพพานต้องปฏิบัติตามหลักของศีลสมาธิปัญญา จนสามารถที่จะทำศีลสมาธิปัญญาให้สำเร็จประชุมลงเป็นองค์อริยมรรค ซึ่งมีคุณภาพประสิทธิภาพที่จะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรม ลำพังแต่เพียงการให้ทานด้วยอามิสอย่างเดียวไม่สำเร็จพระนิพพานได้ถ้าขาดการภาวนา สำหรับ ปัญหาของเจ้าของนี้ก็ขอตอบเพียงแค่นี้ ปัญหาของท่านต่อไป ขอถามว่า บางอาจารย์ว่านั่งภาวนากำหนดว่าพุทโธ เป็นบัญญัติ ไม่ใช่วิปัสสนาจริงไหม ปัญหาข้อนี้ตอนนี้ ผู้ภาวนาพุทโธเป็นสมถะไม่ใช่วิปัสสนา น่าจะเป็นอย่างนี้ ความจริงภาวนาพุทโธพุทโธเป็นพุทธานุสติ อยู่ในหลักวิชาการของ การปฏิบัติขั้นสมถกรรมฐาน แต่ถ้าผู้ภาวนาพุทโธนั้นไม่ฉลาดเพียงพอที่จะ ปฏิวัติจิตของตัวเองให้ ก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนา ไปติดกันอยู่เพียงแค่ความสงบแค่สมถะเท่านั้น เพื่อไปติดอยู่ด้วยปีติและความสุขซึ่งเกิดในฌาน เรียกว่าติดสมถะ ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินจิตขึ้นไปสู่วิปัสสนา อันนี้เป็นความจริง ในเมื่อจิตมีสมาธิติดความสุขในสมาธิ จิตก็จะถือว่าความสุขเพียงแค่ขั้นสมาธิเป็นการเพียงพอแล้ว เป็นการติดสุข จิตก็มันจะไม่ใฝ่ฝัน หรือไม่พยายามที่จะปฏิบัติวิปัสสนาต่อไป อันนี้ขอตอบว่าถ้าติดแล้วก็จริง ถ้าไม่ติดความสุขในสมาธิ มีความภาคเพียรจะหาอุบายให้จิตเกิดภูมิวิปัสสนาก็ไม่จริง ข้อสองเดินจงกรมถ้าภาวนาว่าพุทโธบางอาจารย์ว่าเป็นสมถะ คำตอบก็เหมือนกันกับข้อต้น เพราะ การภาวนานั้นเป็นกิริยาของจิตยืนเดินนั่งนอนเป็นกิริยาประกอบการปฏิบัติเป็นวิธีการ ข้อสาม บางอาจารย์ว่าการ ภาวนาว่ายุบหนอพองหนอ ไม่มีในพระไตรปิฎก หลวงพ่อช่วยแก้ข้อข้องใจให้ด้วย อันนี้เป็นมติที่คัดค้านกันโดยวิธีการ ผู้ภาวนาถ้าหากว่าไปยึดวิธีการเป็นใหญ่แล้วจะมีการขัดแย้งกัน การภาวนาพุทโธหรือยุบหนอพองหนอเป็นอุบายทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิได้โดยกันทั้งสองอย่าง ถ้าหากนักภาวนาเอาข้อเท็จจริงซึ่งเกิดขึ้นกับจิตอย่างแท้จริงมาเปรียบเทียบกัน ใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตาม ถ้าเราเอาเรื่องความสงบของจิตที่เป็นสมาธิมาเปรียบเทียบกันเราจะไม่มีการขัดแย้งกันเลย แต่ที่เรามีการขัดแย้งกันอยู่นั้นเพราะเราไปติดวิธีการ เพราะฉะนั้นนักภาวนาเพื่อแก้ข้อข้องใจดังที่กล่าวแล้วนั้น อย่าไปติดวิธีการให้ยึดเอาหลักความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นภายในจิตของการภาวนานั้นเป็นใหญ่ การภาวนายกหนอพองหนอก็ดีพุทโธพุทโธก็ดีเป็นอุบายทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิขั้นสมถะด้วยกันทั้งนั้น กรรมฐานนี่ท่านว่ามีสองอย่างหนึ่งสมถกรรมฐานสองวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจ จุดมุ่งหมายเพื่อจะทำจิตให้เกิดมีสมาธิกำจัดนิวรณ์ห้า ไม่ให้มารบกวนในขณะที่เราปฏิบัติอยู่ภายในจิต อันนี้เรียกว่าสมถกรรมฐาน ตามหลักปริยัติท่านเขียนไว้ชัดว่ากรรมฐานอันใดเนื่องด้วยบริกรรมภาวนา กรรมฐานอันนั้นเป็นสมถกรรมฐาน ถ้าจิตยังไม่สงบนึกบริกรรมภาวนาเป็นวิธีการ เมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิอย่างแท้จริงแล้วเป็นสมถะ เพราะฉะนั้นยุบหนอพองหนอก็ดีพุทโธพุทโธก็ดีเป็นแต่เพียงพิธีการไม่ใช่สมถะหรือวิปัสสนาใดๆทั้งนั้น เมื่อผลเกิดขึ้นจากการภาวนาแล้วนั่นแหละจึงจะมีสมถะหรือวิปัสสนาเกิดขึ้น ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั้น เป็นกรรมฐานที่เป็นอุบายฝึกฝนจิตให้เกิดมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดขึ้น แม้แต่ด้วยวิธีการคือการน้อมจิตไปพิจารณาอะไรก็ตาม เช่นเราอาจจะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกว่าเป็นของปฏิกูลหรือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือแม้จะกำหนดอารมณ์เกิดดับกับจิตว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ตามนั่นเป็นวิธีการ แต่เมื่อจิตยังไม่สงบเป็นสมาธิเมื่อไหร่แล้วเมื่อนั้นวิปัสสนาจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ มุ่งที่จะทำกรรมฐานกระทำกรรมสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานให้ได้ผลอย่างแท้จริง อย่าไปกลัวว่าจิตจะติดสมถะ สมถะคือสมาธิเป็นพื้นฐานให้เกิดวิปัสสนา แต่ถ้าผู้ภาวนาไปติดสมถะติดสุขในสมาธิติดสุขในสมถะ จิตก็ไม่ก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนา แต่ถ้าสมถะคือสมาธิไม่มีวิปัสสนาจะเกิดขึ้นไม่ได้นอกจากวิปัสสนึกเท่านั้น ขอได้โปรดทำความเข้าใจอย่างนี้ สำหรับการตอบปัญหาของท่านผู้นี้ ก็ขอจบลงแค่นี้ ปัญหาของท่านผู้นี้ มีว่าอัฐิของพระที่มรณภาพแล้ว กลายเป็นพระธาตุอัฐิของผู้ที่มรณภาพไปแล้ว แล้วกลายเป็นพระธาตุขึ้นมานั้นจะต้องเป็นอัฐิของพระอริยบุคคล ตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันขึ้นไป ทีนี้มีปัญหาว่าทำไม กระดูกคนที่ตายไปแล้วแม้จะเก็บไว้ตั้งพันปีหมื่นปีก็ยังเป็นกระดูกอยู่อย่างเดิม ไม่แปลสภาพเป็นอย่างอื่นนอกจากจะผุพังไปเป็นดินเป็นหญ้าไปเท่านั้น แต่กระดูกของพระอริยบุคคลนี่ทำไมจึงกลายสภาพเป็นพระธาตุขึ้นมาได้ อันนี้เป็นปัญหาที่น่าสงสัย ถ้าหากเราจะไปนึกถึงหลักการปฏิบัติ เกี่ยวกับเรื่องมหาสติปัฏฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เฉพาะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย เราตั้งกายของเราเป็นฐานที่ตั้งของสติ เป็นฐานที่รู้ของจิตเป็นที่ตั้งของสติ เพื่อเป็นการฝึกฝนอบรมสติให้มีสมรรถภาพจนกลายเป็นมหาสติ ทีนี้โดยทางปฏิบัติแล้ว พระผู้ที่ท่านปฏิบัติท่านเพ่งเอา อาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อกายคืออาการ32ถูกเพ่งบ่อยเข้าจิตเกิดมีสมาธิแล้วย่อมเกิดนิมิตให้มองเห็นในกายโดยทั่วไป ส่วนมากสิ่งที่ปรากฏให้รู้เห็นอยู่นานที่สุดก็คือกระดูก มีโครงกระดูกเป็นต้น ในบางครั้งในเมื่อจิตวิ่งเข้ามาดูภายในกาย แล้วก็มาสงบสว่างอยู่ภายในกาย จิตจะมองทะลุกายออกมามีลักษณะดูเหมือนคล้ายๆกับแก้วโป่ง มีความใสเหมือนกับแก้วโป่ง เพราะฉะนั้นกระดูกของพระอริยบุคคลซึ่งถูกจิตที่บริสุทธิ์สะอาดเพ่งเป็นวิหารธรรมอยู่บ่อยๆด้วยอิทธิพลของจิตนั้นจะสามารถทำให้กระดูกของท่านเมื่อท่านมรณภาพไปแล้วกลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้ สำหรับทฤษฎีในทางอื่นนั้น ไม่สามารถที่จะนำมาประกอบกับการตอบปัญหานี้ได้ แต่ถ้าจะพิจารณาตามประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้วรู้สึกว่าจิตเมื่อเพ่งดูโครงกระดูก จะรู้สึกว่าโครงกระดูกนั้นมีความใสเหมือนแก้ว เพราะในขณะนั้นจิตสงบสว่าง แล้วเกิดนิมิตขึ้นมาพอมองเห็นได้ ถ้าข้อเปรียบเทียบก็คือว่า ขณะที่ว่าพระอริยบุคคลที่ท่านเพ่ง ดูอาการ32คือร่างกายของท่านจนจิตเกิดเป็นสมาธิรู้จริงเห็นจริงภายในกาย แล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความใสสะอาดและสว่างไสวไปหมดภายในกาย เมื่อตายไปแล้วเมื่อท่านมรณภาพแล้ว กระดูกก็กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้ อันนี้ ก็ยังเป็นสิ่งที่ ไม่น่าสงสัยเท่าไหร่นัก แต่สำหรับนักเรียนมนต์ไสยศาสตร์เพียงเล็กๆน้อยๆเพียงแต่คาถาอาคม แล้วไปเสกน้ำมัน ไปทาแล้วก็เป่าในขณะที่คนแค่ขาหักแขนหัก ก็ยังมีประสิทธิภาพพอที่จะต่อกันได้เพราะด้วยอำนาจแห่งพลังมนต์และพลังจิต ทีนี้จิตของท่านผู้บำเพ็ญสมาธิภาวนาเนี่ย ไม่ต้องกล่าวถึงเลยว่าจะไม่มีประสิทธิภาพที่สามารถทำให้กระดูกกลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้การตอบปัญหานี้ก็เห็นว่าเพียงพอ อีกปัญหาต่อไปมีว่า ดูก่อนอานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา อะไรนี่ จากมาด้วย ความเชื่อว่าพระตถาคตเจ้า ประสูติในที่นี้ก็ดีพระตถาคตเจ้าตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้ก็ดี พระตถาคตเจ้าแสดงธรรมจักร ในที่นี้ก็ดีพระตถาคตเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ก็ดี ก็ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเที่ยวจาริกไป ยังเจดีย์ คือสังเวชนียสถานมีจิตเลื่อมใสแล้ว ถึงแก่กรรมลงชนเหล่านั้นทั้งหมด หลังจากตายไปแล้ว ก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นความจริงหรือไม่ อันนี้เป็นความจริง ถ้าในขณะที่ไปกราบไปไหว้ปูชนีย สังเวชนียสถาน แม้แต่ไหว้พระพุทธรูปไหว้ พระสงฆ์อยู่ในบ้านเมืองเรานี้ก็ดี ถ้าหากไหว้ด้วยจิตที่มีศรัทธาเคารพเลื่อมใสอย่างจริงจังตายลงไปในขณะนั้นเกิดในสวรรค์ ยกตัวอย่างเช่น มัทธกุณฑลีที่ กำลังเจ็บป่วยอย่างหนักพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดเพียงแต่แผ่รัศมีไปต้องจักษุ แล้วก็หันมามองเห็นพระพุทธเจ้าเพียงนิดเดียว แล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นในจิตว่าโอ้พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเราแล้วก็ดับจิตในขณะนั้น ก็ไปเกิดในสวรรค์ สำหรับ ปัญหานี้ก็ขอตอบเพียงแค่นี้ ปัญหาต่อไป <coughs> ที่ว่ากันว่าการปฏิบัติกรรมฐาน ที่ยึดวิธีจะทำให้เสียสตินั้น ขอกราบเรียนว่าเป็นจริงหรือไม่ อันนี้ก็ เป็นทั้งความจริงและไม่จริง ถ้าหากการปฏิบัติกรรมฐานที่ถูกต้อง โดยที่มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำและยึดหลักการปฏิบัติที่เป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างจริงจัง เช่นเราจะยึดในหลัก สมถกรรมฐาน40ประการมีพุทธานุสติเป็นต้น แล้วผู้ปฏิบัตินั้นมุ่งที่จะทำจิตให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ไม่ต้องการให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาช่วย ให้จิตของเรามีพลัง คือมุ่งที่จะทำจิตของตัวเองนั่นแหละให้มีพลังสมาธิพลังสติปัญญาขึ้นมา โดยไม่ไปอาราธนาหรืออัญเชิญเอาสิ่งอื่นเข้ามาช่วย ในการปฏิบัติแบบนี้ ในขั้นต้นเราอาจจะยึดวิธีการ เพราะวิธีการนี้เป็นวิธีเป็นอุบายที่ปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ให้เกิดมีขึ้นในพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการโน้มน้าวจิตใจให้เกิดศรัทธาแล้วจะได้เกิดวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติ การปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ในเมื่อพูดมาถึงตอนนี้ <coughs> อาตมาอยากจะขอให้คติเตือนใจบรรดาท่านผู้สนใจในการปฏิบัติทั้งหลาย ในสิ่งที่ควรสังวรระวัง การปฏิบัติกรรมฐานโดยสายตรงนั้นให้ยึดหลัก มหาสติปัฏฐาน แล้วอย่าไปปรารถนาให้ท่านผู้ใดผู้หนึ่งมาใช้อำนาจจิตมาช่วยให้เราปฏิบัติได้เร็วขึ้น